กะเพราควรใส่ฝักยาวหรือไม่
คือสมัยผมอยู่แบกแดดอาหารการกินมัน
เคยไปเรียนไหมบอกตรง
มันมันจำกัดนิดนึง
ก็หมายถึงว่าก็ไม่มีเนื้อสัตว์ก็มีแต่ถั่วฝักยาวกับกะเพราเนี่ย
มีมีมีทั่วไปเลย
เอ้าก็ไม่มีอะไรนี่
ถ้าเผาแซลมอนซาซิมิให้บรรพบุรุษท่านจะได้แซลมอนซาซิมิดิบหรือแซลมอน burn
อยู่ที่เจตนาพี่ต้องคิดว่าไฟอันนี้ไม่ใช่ไฟปกติมันคือไฟที่เป็นประตูมิติ
ประตูมิติเนี่ยมันคืออะไรนะ
อ๋อสักทีเพื่อนเป็นฝรั่ง
I'm sorry bro
It's okay man
British อะ
แม่นแหละครับ
ส้มตำทำไมเอามะละกอมาตำ
หรือว่ามะละกอตอนสุกแล้วมาสีส้ม
อ่ะเรื่องมันหลายปีมันเพี้ยนบ้าง
เป็นไรอ่ะ
พวกมึงเป็นสู้สัตว์
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตั้งใจทำ
อยู่กับใครวันนี้
อยู่กับเมธอยู่กับ
ครับ
ทู
ครับผม
พี่ไหอยู่กับพี่ฮอนครับ
ไอ้เราชื่ออะไรนะ พี่ออนเถิบหน่อยดิให้แขกเข้ามาหน่อยไอ้นัทมันเบียดแล้ว
ไม่ใช่
ขามึงยาวอ่ะพี่ฮอน
อ้าววันนี้ก็อยู่กับพี่เบนครับแล้วก็ณัฏฐ์ กิจจริตครับผม ก็คือวันนี้ก็เรียกมาเล่นเกมคำถามไร้สาระเหมือนเดิมมาแหละแต่ว่าผมจะซักประวัติพวกคุณทั้งคู่ก่อนเพราะว่าเขาไม่ค่อยออกรายการเออผมอยากรู้ว่าทำไมคุณสองคนไม่ค่อยไปไปไปสัมภาษณ์กันอ่ะ
เดี๋ยวนะตอบไงให้แม่งจริงที่สุดเดี๋ยวคือมันไม่ค่อยมีคน
ก็ตอบจริงๆ
อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนคนแม่งแบบอุปทานหมู่กันไปแล้วอ๋ออย่างเงี้ยมันไม่ออกหรอก
อันนี้มันเหมือนรายการสมัยก่อนอะที่เขาเป็นพี่น้องกันสามคนชื่ออะไรนะสามเจริญสินเจริญ
เจริญ
รายการสินเจริญที่มาถึงก็จะเล่นกีตาร์สาวเออมันจะอย่างนั้นมันก็เหมือนแบบนั่งคุยในบ้านให้คนฟังใช่แต่ว่าเราไม่ได้เราไม่ได้ซีเรียสเรานั่งคุยกันอ่ะเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้เอานัดกันก็ได้
ไม่มีโปรเจกต์ตอนนี้ครับก็ทำเมาส์งานออฟฟิศแล้วก็เดี๋ยวปีหน้ามีโปรเจกต์กับพี่เบนโปรเจกต์หนึ่ง
คนยังไม่รู้ว่านัทอะนัทนัทนัทเป็น tech นะเป็น architect นะครับคือคือทำบ้าน
ที่จริงที่จริงทุกคนน่าจะรู้แล้วเพราะเขาเขาออกรายการที่ดังกว่าเราไปเยอะเลย
เขาก็พูดตลอด
ไหนบอกไม่ค่อยออกไง
กูก็รู้
เขาออกเขาออกเขาเพิ่งออกเขาเพิ่งออกรายการแบบ
คือคือหมายถึงว่ามันจะมีฤดูที่ต้องออกแบบช่วงโปรโมทหนัง
ไม่แต่คุณไม่ได้บอกว่าคุณเป็น tech นี่คุณคุณแค่บอกว่าคุณทำงานออฟฟิศป่ะ
บอกบอกบอกเยอะเลย
อ้าวเหรอ
ไปดูนะไปดูนะไอจีไปดูนะ กูเห็นในไอจีเขียนเลยอ่ะ
ขีดค่าคำถาม
บริษัทคุณชื่ออะไรบริษัทคุณชื่ออะไร
เอฟ เอ็ม โอ ครับ
อ๋อแต่มีอันหนึ่งที่ผมรู้อีกอันเหมือนกัน
ชื่อบริษัทกูไปเลย
four minus one
เออ
เพราะว่าคนนึงอ่ะเขาออกไปแล้วเขาไปไปรวยแล้วเออก็เลยแบบเหลือเหลือสามคน
เหลือสามคน
ที่ยังที่ยังทำงานอยู่แล้วคือเขาแบบไม่ค่อยชอบแบบทำงานแบบดารานักแสดงนานๆเพราะว่าแบบเดี๋ยวขามันจะลอยนี่ผมดูตลอดเลยขามันจะลอย
ไอ้เหี้ยได้ยินอยู่ถ้าเก่งขนาดนี้ไม่เอาลูกมาตั้งเลย สาขาแรกที่เขาเรียน architect เขาเรียนสาขาเดียวกับผมนะแต่ก่อนเขาเรียน landscape มาก่อนฮะ
ใช่ใช่
ที่ต่างประเทศใช่ไหมนี่นี่นี่คนยังไม่รู้เห็นปะไม่รู้
โอเคโอเค
แล้ว รู้ได้ไง
ดูรายการอื่น
ไปแอบดูสัมภาษณ์
ไปจบที่ไหนมาครับ
จบที่ไม่ไม่จบครับอยู่ถึงปีสองครับแล้วก็ตอนนั้นค่าเทอมแพงจัดเลยก็เลยกลับมา
กูว่าเราข้ามการแบบคุยประวัติไปเลยก็ได้เพราะเราว่าหลายคนน่าจะรู้แล้วกูแค่อยากรู้ว่าสองคนน่ะสนิทกันได้ไงคือตอนนี้บ้านมันอยู่ติดกันเลย
น่าจะเริ่มจากการเป็นแบบนักแสดง type คล้ายๆกันก่อนแล้วเหมือนเห็นเห็นกันผ่านงาน
ใกล้ๆกัน
เออแล้วแบบมองในทีนี้แม่งแย่งงานกูนี่หว่า เดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
พูดถึงเรื่องแย่งงานเออกูกำลังคิดว่าไอ้เทปที่แล้วที่เราคุยกับไอ้ไอ้ที่เราเล่าให้ฟังว่าไอ้เมฆก็ไป cast โฟร์คิงอ่ะแล้วมัน cast เป็นเพื่อนไอ้ทูอ่ะเคยไป cast ด้วยนะ โฟร์คิง
มือขวาเลย
มือขวา
มือขวาแบบไอ้ทูแบบว่าแก๊งแก๊งไอ้ทูเลย
โหฟาด
โอ้พี่ เอาบ้าง
เขาแย่งบทคุณป่ะ
เอ้ยต้องเป็นอย่างงี้ป่ะต้องเป็นผมป่ะที่ผมส่งผม
ไม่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 น่าจะต้องสงสัยนะ ก็ถูกแล้ววะ
หน้าหน้าผมดูช่างกว่าเขาอีก
ไม่นะ
เหรอ
เออ
อันนั้นพี่ช่างของผม
ไม่แต่แต่ไอ้เรื่องแย่งบทผมก็เคยโดน
โดน
โดนพี่นัทบ่อยเลยผมก็เลยแบบท้อไปช่วงหนึ่งก็เลย
คำพูดคำพูดแรกที่มันทักผมอะตอนที่เจอกันครั้งแรกที่ที่ทีโมเมนต์อะตรงสระน้ำอะ
แพ้แล้วผมแพ้แล้ว
ไม่ใช่มึงบอกว่าไอ้สัตว์มึงแย่งงานกูนี่หว่า
นี่คือคำแรกที่พูดกันเลยเหรอ
จำไม่ได้
น้ำเสียงเมื่อกี้มันดูไม่ยอมแพ้นะมึงดูโกรธ
ทำไมมึงนิสัยเหี้ยเลยวะ
มึงดูโมโหนะ
เดินเดินมาอยู่ตรงเหมือนในหนังเลยอยู่ตรงข้ามสระน้ำกันผมก็ยังงงๆอันนี้ใครวะอ๋อแต่รู้ว่าแบบแม่งนิปปอน
อ้าวเราเราไม่ได้รู้จัก
นิปปอนบอย
นิปปอนบอย
เฮ้ยผมชอบที่คุณบอกนิปปอนบอย
เหมือนเหมือนตอนนั้นคนในคณะผมอาจจะหายไปนี้มากโอ้นิปปอนบอยชีสอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วไม่หายมึงเลย
ไม่ตอนนั้นกูกระจอกใช่กูก็ลอกลุกมึงอีกทีนึง
อ๋อ
แล้ว
ก็ไป cast งาน
ตอนอยู่ตรงข้ามสระน้ำกัน
อะไรไอ้หนุ่ม
แล้วเขาก็เดินมาชี้
ไม่เดินชี้
ว่ายน้ำข้ามมา
ชี้เลย
อ๋อชี้เลย
มึงแย่งงานกูเลยมาเนี้ย
แล้วตอนนั้นงงปะ
งงตอนกลัวเพราะว่า
อุ้ยกลัวด้วย
ใช่ใช่เด็กช่างไง
ยังยังไม่
ไม่
ไม่เป็นหรอ
มันเป็นคนเจอแรกๆแล้ว handle ยากเหมือนกัน
ทุกวันนี้กูก็ยัง handle มันไม่ค่อยได้
พัฒนาเลย
เหมือนเดิมมันจะมายังไงวะ
แล้วไงเสร็จแล้วมันแล้วมาเป็นเพื่อนกันได้ไง
จริงๆก็ตามเวลาเหมือนหลังจากนั้นก็จะมีโอกาสเจอกันเรื่อยๆเวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย
แต่คือพี่เบนนี่คือหลังจาก เอ เอฟ นี่กี่ปีนะพี่
โอ้น่าจะแบบสิบปีแล้วฮะ
สิบปี
ใช่ใช่
สิบปีคือตอนตอนนั้นไป
ไม่ได้นะไม่ได้นะกูยังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นเพื่อนกันได้ยังไง
เขาบอกว่าไม่รู้
มึงก็ไปเร็วเหลือเกิน
ตามเวลาเหมือนกันไหม
จริงเหมือนกันเนาะก็เจอในงานนะแล้วก็
เออ
เราแย่งงานกันแล้วก็นักแสดงชายขอบใช่ไหมที่คุณเคย
ชายขอบ
คือเขาเขาเขาเป็นคนนิยามว่านักแสดงชายขอบ
จริงๆคือพี่เอมพี่เอมผมยืมเขาพูดเข้ามา
ภูมิพัฒน์เหรอ
แปลว่าอะไรวะแสดงชายขอบ
เหมือนเหมือนเหมือนจะเป็นกลุ่มที่โตมากับอินเทอร์เน็ตฟิล์มมันจะมีช่วงหนึ่งที่แบบพวกเราจะได้เล่น
ผมด้วย
เออใช่เหมือนเหมือนจะมองตัวเองว่าเป็นกลุ่มอินเทอร์เน็ตฟิล์ม
เนี่ยเนี่ยสามคนนี้คือนักแสดงชายขอบ
อ่าใช่
แต่ผมเจอพี่พี่เบนได้ไงวะ
งานงานพี่เต๋อพี่จำได้พี่พี่เต๋อเหมือนแบบเหมือนชวนมาถ่ายล้อมบอยใช่ไหมแล้วมันมีเวิร์กช็อปก่อนแล้วมันก็แล้วพี่เต๋อก็บอกว่าเออเดี๋ยวมีนักแสดงคนนึงชื่อชื่อทูนะนิปปอนบอย
นิปเปิลบอย
แต่ส่วนนัทเนี่ยผมไปเจอตอนมันมีงานหนึ่งที่ได้สัมภาษณ์ด้วยกันเป็นงานเวสป้าอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ได้แบบอยู่กับนัทแล้วก็คุยคุยกับนัท
แล้วทำไมตัดสินใจไปอยู่บ้านใกล้กันอ่ะ
ผมไม่รู้เขาคงคิดถึงผมฮะเขาเลยตามมา
คือคุณไปซื้อบ้านเหรอหรือว่า
ใช่ก็ซื้อตามเขาเลยแบบ search ว่าเบนจามินอยู่ไหน
ใช่ใช่
มึงไม่โทรถาม
มันเหรอมันทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอกูอยากรู้หลายคนเลยว่า ผมเคย cast หนังสั้นที่เป็นหนังของรุ่นพี่นิเทศคนหนึ่งที่ที่เขาเรียนอยู่โคลัมเบีย
สู้กับใคร
สู้กับคนนี้
จริงไหมเนี่ย
จริงไอ้หนังที่คุณเล่นที่เขาเป็นฉากที่ต้องไปตัดต้นไม้ผีอะ
ที่ถีบศาลปะ
เออเออเขาเอาคุณไป cast ที่ไหน
เขาไม่ได้ cast มั้งเขาไม่ได้ cast มั้ง
เขาจิ้มเลย
คือถ้ากูเล่าต่อมันเหี้ยมากเลยคือถ้าเนี้ยไม่ได้ cast อ่ะคือเหี้ยมากเลย
เราเล่นเราเล่น
คือเราเสียแรง
ผมอยากรู้จริงเข้าคุณไป cast ที่ไหน
ไปพี่โบชวนไป cast ที่แถวแถวไฟสตาร์
ในห้องเป็นคอนโดเป็นอะไรอย่างงี้ป่ะ
จำไม่ได้เลยใช่
คือของกูอ่ะเขาพากูไป cast ที่อารีแล้วเหมือนคอนโดมันเข้าไม่ได้จะแบบไปเช่าห้องห้องส่วนกลางคอนโดเขาเลยลากกูอะไปข้างหลังคอนโดที่เป็น service ที่พื้นเป็นตัวหนอนอะและให้กูเล่นบทแบบโดนผีบีบคอก็คือกูก็ต้องนอนบนพื้น บนพื้นตัวหนอนนะที่มีหญ้าเต็มไปหมดแล้วกูก็แบบ ตาเหลือกนอนอยู่ที่พื้นมึงคิดว่าคนเดินผ่านมึงคิดว่าไง
แล้วคุณ cast ไง
ของผมพื้นกระเบื้องธรรมดาเลย
ตาเหลือกนอนอยู่ที่พื้น
สองคนนี้เขาแย่งบทคุณไปสองคนแล้วนะ
ใช่ไอ้ใครคนนี้คนนี้ไม่
คนนี้ไงคนนี้โฟคิง
ไงไอ้เรื่อง โฟคิง เนี่ยผมขออีกเรื่องหนึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เล่าเหมือนกัน
ไปไปไป cast เป็นเคสด้วยเหรอ
ไม่รู้
ไม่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 
ต้องเล่าย้อนเล่าย้อนคือตอนที่เริ่มมีโปรเจกต์ทำภาคสองอ่ะไอ้ทูมันก็ชวนไอ้เฟยเอ้ยไม่ใช่ทูชวนไอ้เมฆบอกว่าไป cast ไหมพี่ cast เป็นแบบเป็นเพื่อนโรงเรียนผมไอ้เฮียนี่ก็เลยส่งคลิป cast ไปผ่านไปปีสองปีหนังออกไปแล้ว
กับกับอีกอันนึงมันจะมี fever ตอน โฟคิง สอง ที่เขาประกาศหานักแสดงโดยที่ให้ส่งเมลไปมีประมาณ ห้าพัน กว่าเมลอะไรอย่างเงี้ยผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ส่งไปแต่งานที่กูส่งไปอ่ะคืองานโฆษณาที่กูเล่นเป็นพริตตี้มอเตอร์โชว์ กูก็มานั่งคิดอีกทีหนึ่ง
มึงส่งผิด
กูส่งไปทำไมวะ ไม่ไม่ตั้งใจตอนแรกคิดว่าแบบเออก็ก็ไปผลงานก็ส่งแม่งมาให้หมดอะไรเงี้ยแต่กูลืมไปว่ามัน โฟคิง ไงนึกออกป่ะก็เป็นภาพกูแบบเสียบยาดมแล้วแต่งตัวเป็น
พี่ต้องเห็น
พริตตี้มอเตอร์โชว์
นั่งแบบ
เคยดูแล้วเคยดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวภาพขึ้นให้นะ
เย็นนี้มีงานมอเตอร์โชว์
อ่ะแล้วช่วงนี้มีมีผลงานอะไรที่แบบอยากจะแบบใกล้ๆไหมใกล้ๆโปรเจกต์อะไรก็ได้ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผลงานแบบเบื้องหน้านะ
จริงตอนนี้ที่ที่รอให้เสร็จที่ใกล้เสร็จมี Airbnb ที่กอเต่าหลังนึง
เฮ้ยจริงนะ
ใช่ใช่อันนี้
อันนี้ของตัวเองเลยปะของตัวเองเลยปะ
อันนี้ของลูกค้าครับ
อ่ะพี่เบนครับ
อ่าก็น่าจะเป็นเพลงฮะกำลังทำเพลงอยู่ คือกำลังคิดว่าอยากปล่อยแบบพวกไม่ไม่ อี พี ก็เป็นอัลบั้มอะไร
ถึงเวลาแต่กูชอบเพลงมึงมากๆนะกูพูดจริง
เอ็ม วี โคตรเท่เลยเท่ทุกอันเลยเอาไงเข้าเกมไหม
โอเค
มา
ตอนนี้เรากำลังจะมาเล่นเกมคำถามไร้สาระกันแล้วเราจะให้แต่ละคนเลือกเลขมาแล้วกันรอบนี้จากเลขหนึ่งถึงสามสุ่มกันว่าอยากตอบคำถามเลขไหนก่อนเออเริ่มที่เริ่มที่มึงอะ
หนึ่ง
นี่
เอาปลอดภัยสุดเลย
ถ้าเราไปซื้อนกแก้ว เราจะ reset เสียงเก่าจากเจ้าของเดิมได้ยังไง
reset เสียงเก่าถ้าสมมติพี่พี่ซื้อนกแก้วของผมมาอย่างเงี้ย
เสียงเก่าเป็นแบบเสียงพ่อพี่อ่ะ
ไม่ไปซื้อต่อพ่อมา
ซื้อต่อพ่อมา
เราจะ reset ยังไง
ไม่ซื้อต่อเซงมา
ชื่อพ่อกู ไอสัตว์เอาเรื่องนี้แล้วป่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโทษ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 
ถ้าเราเราเราก็ต้องพูดบ่อยๆให้มันมันก็อาจจะ reset เอง
คือกำลังจะบอกว่าคือ
ใช้วิธี
สอนใหม่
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 แต่จริงๆอ่ะถ้าเปิดปีกอ่ะมันจะมีหมุนแล้วพี่ก็หมุนไปที่ default อ่ะแล้วก็สอนใหม่ก็ง่ายแล้ว
แก้วเหี้ยอะไร
อ้าวเฮ้ยแต่ว่าจริงนกแก้วมันไม่ได้พูดได้ทุกตัวป่ะ
ก็นกแก้วพันธุ์ที่พูดได้
พูดไม่ได้จะ reset ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
หรือถ้าสมมติเป็นแบบดิจิตอลหน่อยพี่ก็ให้พ่อพี่
พ่อคุยแล้ว
ปิดไม่สมมุติเราซื้อมาจากพ่อพี่ก็ให้คนเก่าเขาปิดบลูทูธแล้วนกแก้วมันจะร้องขึ้นมาเองว่า
ต้องกดค้าง
Your Bluetooth
ก็เล่นติด
แล้วก็นกแก้ว is ready to pair
แก้วรุ่นที่จานเขามีอ่ะมันเป็นนกแก้วรุ่นใหม่แล้ว
อ่า
มันมันไม่ใช่บลูทูธแล้วมันใช้ Wi-Fi อันนี้
อ๋อ
มันมันอีกระบบนึงมันอีกระบบนึงมันจะไวกว่ามันจะไม่ค่อยใช่
ผมมีไอเดียหนึ่งคือนกแก้วมันมีความจำระยะหนึ่งแล้ว
นี่จริงจังจริง
มันจะมีความจำระยะหนึ่งไหมมันอาจจะ reset ด้วยตัวเองอันนี้ผมเดานะ
หมายถึงว่าลืมของเก่าไปเลย
ลืมของเก่าไปเลย
แล้วเริ่มใหม่
แล้วแล้วแล้วเราก็พูดไปเรื่อยมันก็เริ่มใหม่
ก็เหมือนของกูไงก็ต้องบอกเลิกกันก่อน move on แล้วค่อย move on
ผมคือผมแค่รู้สึกว่าทุกวิธีแม่งแม่งเศร้าไปนิดนึงให้โอกาสเฝ้าคุยเฝ้า
ใช่ไหม
เฝ้าคุย
ใช่ใช่ใช่
ก็ถามว่าเขารู้สึกยังไงทำไมถึงยังวนเวียนคิดถึงเรื่องเก่า
ช่างแม่งเลี้ยงหมาไหม
พูดมากนะไอ้นี่อ่ะ
นกเคี้ยนี่มันมีคำตอบไหม
นางอ่ะมีเซลล์ประสาทที่สมองส่วนหน้าที่มีความจำแบบในการรับรู้เป็นพิเศษนางจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าคนนี้คือเจ้าของใหม่
อ๋อ
ๆให้โอกาส
ให้โอกาส
เฮ้ยงั้นคุณตอบถูก
กลางๆแล้วกันห้าพี่
กะเพราควรใส่ฝักยาวหรือไม่
ไม่ครับ
ใส่ผมกินชอบกะเพรา
ผมชอบ
ผมชอบครับ
ผมชอบ
ถั่วฝักยาว
หน้ามึงดูหลัง
เฮ้ยแล้ว
คิดอยู่จมูกมากหรือเปล่าขี้เกียจเถียง
เฮ้ยผมเถียงนิดนึงเพราะว่ามันเคยมีคนมาเปิดว่าแบบสูตรโบราณของกะเพราอ่ะมันมีถั่วฝักยาวนะ
ผมเคยไปนั่งอ่านประวัติแล้วมีช่อง YouTube ที่พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเขาบอกว่าจริงๆกะเพราจะใส่อะไรก็ได้แต่นี่เราถามเรื่องรสนิยมไง
ผมตอนห้าร้อยปีที่แล้วที่ผมอยู่
ตอนนั้นคุณอยู่ที่ไหนอะ
ตอนนั้นอยู่รัตนโกสินทร์ตอนนั้นรัตนโกสินทร์ยังไม่ใช่เมืองหลวงด้วยนะ
เฮ้ยแต่อันนี้ผมอยากขอเอาสำหรับ
ข้ามกูไปอีกแล้ว
น่าเบื่อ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 ทำไมทำไมพี่ชอบกินใส่ถั่วฝักยาว
มันมีประโยชน์มากกว่าถ้าเราใส่ถั่วฝักยาวมันก็ได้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 ผักเพิ่มไง
มึงไปแดกสลัด
ไปไป
มึงกินสลัดแล้วไปแดกสลัดก็ได้
คือโอเคแล้วคุณอ่ะ
คือสมัยผมอยู่แบกแดด
เดี๋ยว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 ไปทำอะไรแบกแดด
ตอนที่ไปเรียนไง
ไป
ใช่สมัยผม
จริงเหรอ
ผมลบทุกวันเลยตื่นเข้ามามันอาหารการกินมัน
เคยไปเรียนแบบบอกลง
มันมันจำกัดนิดนึง
ก็หมายถึงว่าก็ไม่มีเนื้อสัตว์ก็มีแต่ถั่วฝักยาวกับกะเพราเนี่ย
มีมีมีทั่วไปเลย
เอ้าก็ไม่มีอะไรนี่ ก็เหมือนที่กูก็เหมือนที่ลำบากอะไรไม่ลำบากอะไรหรอ
ชีวิตปกติ
เมนูผัดกะเพราความจริงมีถั่วฝักยาวเพราะว่าเป็นต้นตำรับมาแล้วห้าสิบปี
จากใครครับ
ผมเป็น inspiration
คุณบุญนาคช่อวิเชียรที่เป็นเจ้าของสูตรเมนูผัดกะเพราที่อยู่ในวัง
โอเค
อ่ะต่อครับ
มา
หกมา
ถ้าเผาแซลมอนซาซิมิให้บรรพบุรุษท่านจะได้แซลมอนซาซิมิดิบหรือแซลมอน burn
อยู่ที่เจตนาเพราะว่าไฟที่เผาไปไม่ไม่นับสิพี่ต้องคิดว่าไฟอันนี้ไม่ใช่ไฟปกติมันคือไฟที่เป็นประตูมิติ
ประตูมิติมันคืออะไรนะ
มึงก็แบบเวลาคนจีนไงเวลาเขาเผากงเต็กส่งไปให้ให้ญาติที่เสียชีวิตในกองหน้าอะไรเงี้ย
คือ
อ๋อถ้าทีเพื่อนเป็นฝรั่ง
I'm sorry bro
It's okay man
เฮ้ยแต่เขาโดนชมเยอะมากเลยนะเรื่องสำเนียงอ่ะ
ก็เขาเป็นคนฝรั่ง
เขาเป็นคนฝรั่ง
เขาพี่พี่อังกฤษเลยป่ะ British ใช่
แม่นแหละครับ
ไปคำถามต่อไป
ไปไป
สี่
ทำไมเวลาคนเห็นผีถึงชอบเห็นแต่ผีผู้หญิง
อันเนี้ยผมผมคิดว่ามันภาพจำมากกว่า
แต่มันมีมันมีอีกทฤษฎีหนึ่งอันนี้อันนี้กูพูดจริงๆนะไอ้อันนี้จริงๆคือผีมันจะไม่ใช่แค่มีผีผู้หญิงนะมันมีแบบเยอะมากๆในทุกๆแบบประเทศทั่วโลกอะไรเงี้ยคือเขาบอกสุดท้ายมันกลับไปที่เรื่องแบบ power dynamic ของผู้ชายผู้หญิงที่มันไม่เท่าคือพอ story เรื่องผีที่เป็นผู้หญิงมันมันถูกสร้างขึ้นได้ง่ายเพราะว่าโดยชีวิตปกติแล้วผู้หญิงมักจะถูกกดทับโดยผู้ชายมากกว่าความ story เรื่องผีผู้หญิงมันเลยเฮี้ยนกว่า story ผีผู้ชาย
เฮ้ยแต่ว่าคือมันมันเคยมีตอนเป็นเหมือนเป็นคนร่างทรงแล้วเขาก็บอกว่าคุณน่ะเห็นผีเยอะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงใช่ไหมเขาพูดแบบนี้เหมือนกัน
พี่ไปทำบาปกับผู้หญิงไปเยอะ
เขาพูดแบบนี้จริง
จริงเหรอ
เขาพูดบอกว่าคุณน่ะไปทำบาปกับผู้หญิงไว้เยอะในชาติที่แล้ว
อ๋อชาตินี้ด้วยชาตินี้ด้วย
ชาติหน้าพี่
ก็คงเห็นไปอีกหลายๆปีเลยแหละ
อย่างนี้ชาติหน้าพี่ก็จะได้เห็น
เบอร์แปดครับ
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงคิวเหรอ
อ่ะพี่เบนครับ
เอาเลยครับ
เอ่อเบอร์เจ็ดครับ
ส้มตำทำไมเอามะละกอมาตำ
เพราะเหมือนยุคนั้นตอนที่กำลังเริ่มเมื่อห้าสิบปีก่อน
พร้อมกับ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีก่อนแล้วกันห้าสิบปีมันอันนี้ไอ้ผัดกะเพราจริงๆมะละกอมันมาก่อนส้มจริงๆมันมาจากประเทศอื่นเมืองไทยไม่มีปลูกอะไรเงี้ยก็เลยแบบมะละกอ
รอจังหวะ
คุณรอ landing อยู่เครื่องบินกำลังบินมาเนี่ยเลย ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
กูกูแค่อยากรู้ว่ามันจะไปถึงไหน
นัดว่าไงคิดว่าไง
คือผมผมว่าจริงๆมันก็จริงๆมันใช้ส้มมาดั้งเดิม
อ่าครับ
ใช่จนจนกระทั่งวันหนึ่งมีคุณชื่อนักเปียกมั้งนักเปียกเขา เดินไปหลังบ้านแล้วนักเปียกก็แบบเฮ้ยต้นอะไรวะแม่งลักษณะคล้ายอวัยวะของเรานักเปียกก็ลองลองทดสอบลองแล้วก็แบบพอกินแล้วแบบอู้มันมะละกอมัน
ไอ้เหี้ยนี่ก็
หรือหรือว่าหรือว่ามะละกอตอนสุกแล้วมาสีส้ม
อ่าแน่ลุงเปียกเขาตั้งทฤษฎีว่า
ใช่ไหม
อาจจะเป็นส้มก็ได้
อาจจะเป็นส้มก็ได้แต่เขาก็เริ่มเขาเริ่มกลับบ้านกลางคืนเขาเริ่มตำเริ่มตำ
ตำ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 
เริ่มตำไปเรื่อยๆแล้วพอตำเสร็จอ่ะ
คน
ทำเสร็จด้วยเหรอ
ชาวบ้านชาวบ้านผ่านชาวบ้านผ่านมาได้ยินเสียงว่าลุงทำอะไร
บอกตำอยู่
ทำอะไร
ตำของเปียกนี่แหละตำของเปียกนี่แหละ
ตำของเปียก
เรื่องมันหลายปีมันเพี้ยนบ้าง
เป็นไรอ่ะ
พวกมึงแม่งสู้สัตว์
จริงๆไอ้ทูมันตอบไว้แต่แรกแล้วนะ
ใช่
แต่พวกเราอ่ะ
เถียงกันมาต่อยาวเลย
ไอ้เหี้ยน้ำเปียก
เราอ่ะ
มานัดครับต่อ
เบอร์สิบครับ
เบอร์สิบโอ้
ข้าวเหนียวมะม่วงต้องราดกะทิที่มะม่วงหรือราดที่ข้าวเหนียว
ไอ้นี่มันเป็นคำถามระดับซอฟต์พาวเวอร์เลยนะคือถ้าถามผมอะมันต้องอยู่ที่พันธุ์มะม่วงใช่มะม่วงบางพันธุ์ต้องการการดูแลที่ต่างออกไปผิวเขาจะแบบละเอียดนิดนึง
มะม่วงมีกี่สายพันธุ์
เจ็ด
ตอบแล้วกูเชื่อเลยอะแบบว่าแม่ง
ด้วยความที่ผิวเขาต่างกันเนี่ยจังหวะที่สัมผัสของเหลวอะมันอาจจะมีพลังการ absorb ได้ไม่ไม่เยอะถ้าถ้ามะม่วงที่ยุ่ยหน่อย
ไปต่อไปต่อ
น้ำมันก็จะแทรกตัวลงมาที่ข้าวได้ไวมันก็ไม่ดี
มึงมึง take time คิดได้นะเพราะกูไปตัดได้แต่กูไม่ตัดหรอกกูจะปล่อยไว้ กูจะปล่อยนี่แหละ
ปล่อยไหลเลย
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าผมคิดว่าแล้วแต่แล้วแต่
อ่ะคุณคิดว่าไง
ผมก็ราดข้าวก่อนนะเพราะว่ามันจะได้แทรกซึมเข้าไปในข้าวข้าวมันมีพลัง absorb มากกว่ามะม่วงไม่ว่ามะม่วงมันจะมีกี่สายพันธุ์ก็แล้วแต่
ไอ้ผมทีมนี้นะ
แต่ข้าวมันมีแค่สายพันธุ์เดียวปะวะ
ไม่ไม่ข้าวหลายสายพันธุ์เลย
เยอะก็เยอะอันนี้ก็คือพี่เอา
มันมีพลัง absorb
แต่ความจริงแล้วนั้น
แล้วแต่คนว่าชอบแบบไหน
อ๋อ
แล้วแต่
เอาไปต่อ
มาจ้ะ
นคร
แปด
พลังวิเศษที่คิดว่าไร้ค่าที่สุดสำหรับคุณ
สูง
ช่วยผมคิดหน่อยดิผมคิดไม่ออก
ผมยกตัวอย่างแล้วกันมันจะมีหนังสั้นเรื่องหนึ่งที่บอกว่าผู้ชายคนหนึ่งมีพลังวิเศษในการรับรู้ล่วงหน้าห้าวิหมายความว่าสุดท้ายแล้วแบบห้าวินั้นมันคุณไม่สามารถทำอะไรได้
เฮ้ยแต่ผมชอบผมรู้สึกว่าห้าวิมันสามารถทำตอนนั้นได้เลยแล้วตัดสินใจตอนนั้นได้เลย
ผมว่าถ้าแบบบินแล้วลงไม่ได้ก็ไม่ดี
นี่มันโอ้ยถึงไหนแล้วเนี่ย
มามีแต่ขาขึ้น
มาต่อไหม
มานี้ครับ
มาจ้ะ
เอาแจ็ค
ถ้าโดนสาปให้เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตเป็นเวลาหนึ่งปีกฎในการกลับมาเป็นคนคือต้องให้คนร้อยคนสัมผัสให้ได้จะเลือกเป็นอะไรและกลับมาเร็ว
ยาก
เป็นลูกบอลแล้วกัน
เตะ
ตอนตอนกลับมาโคตรฮาเลยอะครั้งที่ร้อนนี่แบบ
ตัวแค่ เดียวก็ได้
อะไรวะที่จะแบบคนมาจับเยอะที่สุดอะ
ไอ้ประตูหน้าห้างไง
หรือหรือเป็นนี้เป็นเป็นแอป ไอ จี ไงเป็นแอป TikTok ก็ได้
แต่แอปแล้วมึงใช้มือถือมึงใช้เครื่องเดียวด้วย
เออ
คนเดียวใช้
คนเดียวใช้
เฮ้ยกูรู้ละ
ก็คือเป็นมือถือในในในฮะ
ใน Apple เหรอ Apple Store
โอ้แต่ยับเลย
กูอยากเป็นพระพระที่คอยให้คนเขาไปแปะ
อ๋อ
พระพุทธรูปเหรอ
แปะแปะทองคำเปลว
โอ้ยตอนกลับมาหาจัดเลยอะ
ทองมาเลย
กลับมาตัวทองมีเหี้ยแปะเต็มหน้าเลยประมาณนี้นะประมาณนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เอาเก้ามา
ถ้าเลี้ยงสัตว์ในตำนานได้หนึ่งตัวจะเลี้ยงอะไร
เซนทอร์
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมีกลิ่น
เซนทอร์แถวชามด้วยขี่ม้าสบายๆมีเพื่อนคุยด้วย
ไอ้เมฆไอ้เมฆไม่ได้ไอ้เมฆไม่ได้ขี่บนหลังนะไอ้เมฆเกาะหน้า โดเรมอนนี่ถือเป็นสัตว์ในตำนานปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใช่
แต่โดเรมอนเป็นการ์ตูนที่เป็นตำนาน
ก็ทุกอย่างที่เป็นสัตว์
ก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาให้ก็ได้ มันอยากได้ก็เอาไป
เย้
ยูนิคอร์นมายูนิคอร์น
แน่นอน
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
นะแน่นอน
เอาเลยตัวอะไร
เฮ้ยเซนทอร์
อ๋อ
เซนทอร์อีสวิลป่ะ
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไรนะ
แน่นอน
โอ้โห
มีไหมมีไหม
มีไหมมีไหม
ไอเซนทอร์บางนาเวสเกต
ยังอยากเล่นอยู่
ยัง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 รีบพูดไปคำถามถัดไปเลย
มามา
สอง
ถ้าพินอคคิโอบอกว่าจมูกของฉันโตเดี๋ยวนี้คิดว่าเขาพูดความจริงหรือโกหก
ผมตอบได้เขาไม่ได้ทั้งพูดจริงและโกหกเขาเป็นการคาดเดาเป็นมันมันเป็นเสี้ยววิของการคาด
แต่พอจมูกเขาโตปุ๊บแปลว่าเขาโกหก
เป็นการทดลอง
อ๋อคือพี่โก้แค่ลองอย่างนี้สักที
เออลองการทดลองไง
อยากรู้ว่าแล้วใครเป็นคนตัดสินใจว่าสิ่งนี้โกหกหรือไม่โกหกวะ
ไอ้เปียกอะ
ไอ้เก่งมา
เอาเก้าอี้ไปตัวนี้
นะนะเปียกแม่งอยู่ยาวจัด
โอเค
โอเค
มีคำตอบไหม
ไม่มี
ว่ามีก็เฮียแล้ว
แต่พวกนี้มันเป็นคำถามแบบพาราดอก
เบอร์สาม
ไก่ทอดดูยังไงอันไหนตัวผู้หรือตัวเมีย
เพื่อนผมอ่ะเคยทำร้านข้าวมันไก่ไก่ปกติแล้วอ่ะที่เขาเอามาใช้กันเป็นไก่ตอนไก่ตัวผู้เพราะว่าไก่ตอนอ่ะมันสามารถขุนได้เยอะกว่า
มันคือหลักการเดียวกับหมาทำหมันแล้วอ้วน
ใช่ก็ขันทีสมัยก่อนในจีนเวลาตัดนี่เขาก็จะตัวถ่วมๆขึ้น
ใช่
เพราะอะไรวะ
ฮอร์โมนมันหยุดผลิต
ใช่ฮอร์โมน
อันนี้คือเป็นหมันนะ
คือ คือคิดว่า ไม่ได้ไม่ใช่ อันนี้นี่คือเดาแล้วกันว่าไก่ที่เรากินส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตัวผู้หมด
อะไรนะเอาเอาแบบไม่
เอาแบบไม่เดานะ
เออ
เอาดิจ่ายกระซิบส่งให้คนเล่นไม่เป็นมาเล่นเลย
ไม่ผมผม
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาเว้ย
คืออ่าถ้าแบบเอาจริงๆนะคือย้อนกลับไปไกลอ่ะคือคือซิมบับเวภูมิประเทศมันภูเขาเยอะแล้วย้อนกลับไปเลยมันเหมือนมันมีตากับยายอยู่คู่หนึ่งที่เขาเลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตั้งแต่
ตาตาชื่ออะไรนะ
ไม่แน่ใจมันเรื่องมันนานเลย
โอเคโอเค
ไอ้ไอ้วันนั้นอ่ะมันก็มีเอองูเหลือมท้องแก่เลยแล้วก็งูเหลือมท้องแก่เลยแล้วก็แบบ
ออกลูกเป็นออกลูกเป็นไข่
เป็นไข่เลย
ออกลูกเป็นไข่
ใช่แล้วตอนงูเหลือมจะกลับบ้านอ่ะตอนนั้นมันมีแม่ไก่คลอดไปพอดี
ใช่แล้วไก่มันก็ออกออกลูกมาแล้วเห็นเห็นแม่งูเป็นเป็นแม่
เป็นแม่ใช่ถัดไปอีกสองวีคแม่งูมันก็พาเด็กๆมาหาอะไรกิน
เออแล้วไก่ก็ตามไปด้วย
ไก่ตามมาจิ๊ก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 
แต่ไก่หลงปะไก่หลงฮะ
หลงหลงหลงแต่งูมันก็วิ่งตามเหลือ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 มไป
แล้วไก่ก็หลงไป
งูมันต้องหาดอก
อ๋อ งูมันไม่ร้อง
เออมันไม่ร้องเหลือมไม่ได้
เออ
มีไหม
อันนี้แม่ง discredit ลุงเปียกกูหมด เอาออกทั้งยวงเลย
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเค
ไข่มัน
king หรือ queen ครับสองคน
เป็น king หรือเป็น queen ของผม
ผมอยากเป็น queen เอาคุณเป็น king เลย
ผมเป็น king ของพี่
เลือกที่จะพูดแล้วร้องเพลงตลอดเวลา หรือเลือกที่จะพูดปกติแล้วเต้นตลอดเวลา
so yeah so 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 yeah so
เอออะไรอย่างนั้นตลอดเวลา
เฮ้ยเบนจามิน
มีเพลงเหรอ
คิดออกหรือยังแล้ว
วันนี้
ผมว่าน่าจะเป็นพูดพูดเป็นเมโลดี้ตลอดเวลาดีกว่า
เออ
เต้นตลอดเวลาไม่น่าไหวอะไรเงี้ย
เพราะ เออ
เออเพราะถ้าอาบน้ำอาบลงอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วแบบมันแบบไม่ใส่เสื้อผ้า
อาบน้ำเราพูดด้วยเหรอ
present งานเนี่ยก็ไม่น่าจะได้นะ
เออ
เต้นเหรอ
สวัสดีนะครับ
แต่ present งานเป็นร้องเพลง
เปลี่ยนสไลด์
present งานเป็นร้องเพลงก็ก็ยากอยู่นะ
และนี่คือหัวข้อ
สวัสดีครับ อาจารย์ที่เคารพ
ถ้าผมผมเลือกเต้นนะ
เพราะอะไร
คือมันยังพอ control แบบ
ถ้าเต้นแบบ
ไม่แล้วคุณจะนอน
ถ้าเต้นน้อยๆแบบขยับอย่างเงี้ยก็ดูแปลก
ไม่แย่แต่ถ้ามันเป็นเป็นเมโลดี้มันมันหลอนนะเว้ยโอ้เธอชื่ออะไร
สมมติว่าวันนั้นโทรไปแล้วแม่เขารับ
ฮัลโหลคุณแม่ ไม่ได้อ่ะที่มันยากกว่าผมไปกินข้าวเงี้ยอร่อยอย่างเงี้ยพี่พูดมากลางร้านเงี้ยอร่อย ก็ไม่ได้หรอวะดูแย่มันดูเหี้ยกว่าวะอ่ะจริงว่าแต่เต้นมันก็ยังแบบโอ้อร่อยเว้ย
มันดูแบบไปไป energy เดียวกัน
อ่ะไหนขอยกมือเลยใครอยู่ฝั่งเต้นยกมือ
ถ้าเต้นถ้าเต้นเป็น contemp อะได้
อ่ะไปคำถามสุดท้ายเว้ย
ตั้งชื่อเด็กช่างที่แค่พูดชื่อก็ดูเกรงขามแล้ว
อย่างพี่บ่างเงี้ยน่ากลัว
เออชื่อแม่งต้องให้ความรู้สึกอะไรสักอย่าง
มันต้องชื่อแบบเย็นๆหน่อยมาฟังแล้วแบบเย็นๆอะ
เจี๊ยบบรรทัดทอง
เหมือนขายก๋วยเตี๋ยวเป็ด
เออว่ะ
หรือแบบเบียวๆไปเลยวะ
มูซาชิ
พี่เดะ
แต่ว่าชื่อคนในเรื่องชื่ออะไรพวกเนี้ยมันคือบางอย่างเงี้ยใช่เลย
เออบาง
บางบางได้
แบบชื่อที่น่าเกรง
โหวตเลยไหม
ปรากฏว่าใครคิดชื่อได้
มา
ใครคิดชื่อได้
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน
ใครคิดชื่อได้อะไรโจทย์แบบช่างที่สุด
เซ็ง
ชื่อพ่อ เซ็งอะไรนะเซ็งแล้วมีต่อท้ายด้วย
เซ็งสายสาม
เย้พอมีสายสามแม่งน่ากลัวเลยนะ
สายสาวอ่ะ
สัสๆอย่างเงี้ย
ของผมนี่เลย เปียกเข่าดำ
นั่งคุกเข่าเยอะชอบไหว้พระ
โดนตำรวจไง
โดนตำรวจอ๋อ
มี detail
ผมว่าปูตินซอยคาวบอย
ชื่อยาวๆปูตินคาวบอยปูตินซอยคาวบอย
ก็คือคุมเลยคนเนี้ย
ของผมเป็นกิฟพระรามสอง
ใครอ่ะ
น่ารักปะ
อันนี้
ใคร
ใครอ่ะย้อนแย้งกันนะต้องแบบ
เราต้องย้อนแย้งต้องย้อนแย้ง
อ่ะได้ยัง
อ่าเมีย
ภูพัทยาใต้
หุยหุยมีปืนชัวร์
เออ
นะตามทรงนี้มีมีปืนแน่นอน
ใครโหวตกิฟใครโหวตกิฟพระรามสองยกมือขึ้น
น่ารักอ่ะ
ประมาณนี้ครับ
แย่
โหวตกูชนะเลยเหรอ
เออน่ารัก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 โอ้ยเหนื่อยมากเลยอ่ะวันนี้ว้าวขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เราเล่นเกมจบแล้วครับ ก็ยังไงก็เดี๋ยวฝากผลงานของสองคนนี้หน่อยครับ ตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
อยากให้รอดูโปรเจกต์เนี้ยครับ อยากให้มันออกมาดีแต่ไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันครับ
เป็นโปรเจกต์ที่พวกคุณสองคนทำด้วยกัน
เป็นโปรเจกต์ของพี่พุทธนี่แหละพี่พุทธที่ทำ โฟร์ Kings
อ๋อ
แล้วเราก็เหมือนแกยังมีอีกเรื่องนึงที่อยากเล่าตั้งแต่แรก
อ่าน่าสนใจมาก
นั่นก็คือรอติดตามเลย อันนี้น่าดูมาก
ถ่ายปีหน้า
ๆครับมกรา
ปีหน้าอ๋อใกล้แล้วนะ เพลงครับพี่ มีอะไรอีกครับ
ติดตามเอ่อกำลังทำอัลบั้มอยู่
กี่เพลงพี่คิดไว้
เจ็ดแปดเพลงอะไร
เจ็ดแปดเพลง
เจ็ดอีกแล้วเหรอ
เจ็ดอีกแล้ว
เออ
แต่งเองหมดเลยป่ะครับพี่
แต่งเองหมดครับใช่
ให้ให้นัดฝากออฟฟิศหน่อยไหมเผื่อใครสนใจ
จริงๆ Instagram ชื่อ เอฟ เอ็ม โอ ดอท สตูดิโอ ครับก็ก็ลองติดต่อมาได้ครับ
ทำอะไรทำอะไร
อ๋อทำสถาปนิกครับทำสถาปัตย์ทั้งหมดเลยครับเป็นทุกอย่าง turnkey ทำ
ภายในและภายนอกพี่ออนฝากเลย
ก็ถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้นะครับแล้วชอบนะครับก็อยากให้คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยครับ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับ
ครับ